นี่คือเนื้อไก่ หั่นประมาณนี้ เสร็จ ใส่ รากผักชีกระเทียม พริกไทยโขลก ซีอิ๊วขาว นมสด แล้วก็หมักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่อุณหภูมิห้อง นี่นะใบเตย อ่าพอแล้วแหละเท่านี้ เดี๋ยวเอาไปทอดกัน นี่ได้แล้ว หอม หอม วันนี้แม่ว่าหอม